มาเด้อพี่น้อง พาเบิ่งดอกไม้งามๆ นำข้างทาง รถก็หลายหลายๆ ดอก เขาก็กำลังงาม พุ้นเด้อ มาแต่จากในเมือง นำข้างทางมาเลยพี่น้อง ใส่ดอกไม้งามๆ เลยพี่น้อง กำลังออกดอก สิพาเบิ่ง บ่ไกลจากเฮือนดอก สิถ่ายให้เบิ่ง ไปเด้อย่างนำทางไปเลย ย่างนำถนนไปเลยเฮา ข้าวเพิ่นก็งามๆ ดอก สิพาเบิ่งดอกไม้ ช่วงกำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พี่น้อง หนวกหูแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง รถหลาย แต่ดอกไม้นี่ โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง งามคักงามแน่ กำลังเป็นดอก โอ้ โอ้ เป็นช่อ เป็นช่อเลย งามเลย ไป ย่างไปเรื่อยๆ ย่างถ่ายไปนำทางนี่ล่ะพี่น้อง พุ้นละ เป็นสายยาวเข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปในตำบลพุ้นละพี่น้อง เต็มสองข้างทางเลย เต็มสองข้างทางเลย เบิ่งพี่น้อง อ่อนซ้อน กำลังเป็นดอก งามแท้งามว่า เออ รถก็หลายพี่น้อง ข้อยก็ระวังอยู่ดอก <laughs> แต่เพิ่นจะระวังให้ข้อยบ่ เออ ข้าวเพิ่นก็งามๆ ดอก บ่แม่นข้าวข้อยดอก นั่นเฮือนข้อยเด้อพี่น้อง นั่นเฮือนข้อย ก็งาม พาเบิ่งต้นหน้าบ้านข้อย ต้นหน้าบ้านข้อยก็งามอยู่พี่น้อง สวยสดงดงาม นี่ล่ะ หม่องเฮาย่างมา พุ้นล่ะ นำทางมาเลยพี่น้อง งามเลย เบิ่งต้นอยู่หน้าบ้านเฮา ต้นอยู่หน้าบ้านเฮา ช่วงนี้ห่างแน่ ฝนบ่ตกมาต้นอยู่กระถางก็เหี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มเหี่ยวแน่แล้ว แต่ว่าต้นอยู่ขี้ดินก็งามอยู่ โอ้ หลากหลาย หลากหลาย มื้ออื่นก็สิเอาน้ำหดมันนี่ดอก ไปเหี่ยวแต่บ่ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว บ่แม่นหลายมื้อดอก หลายอาทิตย์พร้อม งามบ่พี่น้อง ดอกไม้งามบ่ ทางพุ้นบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มันแห้ง แต่มันก็มีอยู่ต้นมันใหญ่ นั่นมีอยู่ นอกในกระถางพี่น้อง มันบ่ทันใหญ่ส่ำหมู่นี้ บ่งามปานใดนะ พุ้นละ ทางเข้าบ้าน ดอกเต็มเลยเด้ เข้าไปในหมู่บ้านให้งามคักพี่น้อง เข้าไปในหมู่บ้านให้งามคัก แล้วเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องชมดอกไม้งามๆ นำข้างทาง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า